สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ ผมวายุภักษ์ครับนะวันนี้ เหมือนเดิมครับ ก็จะมา คุยดวงนะเล่าดวงให้ฟังทุกท่าน ว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะนะครับ ก็ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะที่ตัวผมถ้าหากมีเวลาว่างนะครับ ก็จะ มาทำนายทายทักดวงชะตานะครับ ให้ คุณคุณท่านท่านพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ชอบเขาเรียกว่าฟังดวงเนาะมามา มาฟังกันนะครับ โดย ฟังในรูปแบบของผมนะ ตาม ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับ ก็อยากจะมา บอกมาเล่านะ กลัวลืมนะครับนะมันจะได้เป็นการทบทวน <laughs> โอเคครับ เป็นการพูดคุยดวงชะตาประจำสัปดาห์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ สิงหาคมนะ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ สิงหาคม นะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะเริ่มจากวันอาทิตย์นะครับ ไปจบวันเสาร์นะครับ เออ ฝากติดตามกันทุกท่านนะ ก็ กลับมาพูดมาคุย มา เล่าดวงแล้วนะครับ แต่ถ้าหาก มี คำเสนอแนะใดก็ พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย โอเคครับ มาเรามาเริ่มกัน วันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม วันอาทิตย์ครับ มานะ ใบของคนวันอาทิตย์เป็นไพ่อะไรเอ่ยนะ มาดูกันครับแฮงแมนครับ ฟังไว้เฉยๆนะ ไม่ต้องไป คิดอะไรเยอะนะครับ ฟังไว้แบบ เป็นเรื่องเล่านะ โอเคครับไพ่ใบนี้นะแฮงแมนเนี่ย ในความหมายของไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะมันจะมี มันจะมีสามไพ่ที่ไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าสามดาวร้ายนะถ้าขึ้นแบบนี้ ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่ในความไม่ประมาทนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะสังเกตจากรูปนะครับ เดี๋ยวอธิบายจากรูปก่อนเนาะมันเป็นเหมือน มีผู้ชายกางเกงสีแดงเสื้อสีฟ้านะครับ ถูก ห้อยหัวนะ แล้วก็มีเหมือนโซ่เหมือนอะไรรัดข้อเท้าไว้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับบ่งบอกถึงสัปดาห์นี้นะกลุ่มคน วันอาทิตย์ครับ หนึ่งมันจะมีหลายๆอย่างนะที่มันจะไม่ค่อยลงตัวนะมันจะทำให้เรา เสียความรู้สึกได้นะครับ เหมือนกับเวลาพูดคุยตกลงอะไรบางอย่างไว้ นะพอถึงวันยกเลิกเราอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนธุรกิจเหมือนงานนะครับ เหมือน อ พูดคุยเรื่องเงิน พูดคุยในเรื่องของ ผลประโยชน์หรือบางอย่างนะครับ ปรากฏว่า ไม่ทำตามแบบนั้นนะพอถึงวันก็คือยกเลิกดังนั้นกลุ่มคนวันวันอาทิตย์นะครับ ต้องทายอย่างนี้ว่าในสัปดาห์นี้หลายๆอย่างนะมันจะ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ ลักษณะแบบนี้กลุ่มคนวันอาทิตย์ขอให้ทุกท่านนะ อยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับ เงินก็ต้องระวังนิดนึงแหละเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้โดยส่วนมากแล้วมันมักไม่เป็นผลดีนะ เหมือนจะได้แล้วก็ไม่ได้อะไรแบบนี้หรือมีในเสียทรัพย์ หรือแบบจำเป็นจะต้องเสีย บางอย่างเพื่อ ยื้อต่ออะไรบางอย่างอะไรแบบนี้นะครับ คล้ายๆว่า เหมือนมีทองคำอยู่แบบนี้จำเป็นต้องใช้เงินไป จำนำอะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็เอาเงินมาใช้อะไรประมาณนี้ครับมันเหมือนแบบแลกอะไรแบบนี้นะฮะดังนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะงงเนาะเดี๋ยวพูดเป็นเรื่องๆเลยแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้กลุ่มคนวันอาทิตย์ลำดับแรกเลยนะครับขอให้ทุกท่านนะ ระแวดระวังในการใช้ชีวิตนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดที่มันมืดๆเทาๆนะจะไปไหนมาไหนต้องระแวดระวังให้ดีเพราะขึ้นแบบนี้มีโอกาสนะจะเป็นความคดีนะหรือถูกจับได้นะแบบนี้นะครับนะดังนั้นนะอะไรที่มันดูแล้วเทาๆดูดูแล้วผิดๆดูแล้วดูมีความสุ่มเสี่ยงนะ งดไม่ต้องไปนะไม่ต้องทำแบบนี้ อ่าถ้าหากเรานะเป็น คนที่ทำงานอยู่นะพนักงานข้าราชการประจำก็ต้องระวังนิดนึงสิ่งที่ทำอยู่ตรวจสอบให้ดีว่าสิ่งนั้นน่ะมันถูกมันควรไหมนะไม่งั้นมันอาจจะทำให้นะครับมีปัญหาตามมานะครับต้องรับผิดชอบอะไรแบบนี้นะก็ต้องระวังด้วยและคนนะ ที่ทำธุรกิจนะครับการพูดคุยใดๆก็ตามแต่นะครับการใช้นายหน้าการไปคุยเองนะครับ เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยกำไรรายได้นะ แบบนี้ พ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจสัปดาห์นี้มัน มันจะไม่ได้ดังใจเหมือน ตามที่ผมเคยได้จั่วหัวไว้คือว่ามันจะถูกยกเลิกจะได้อยู่แล้วเชียวคุยกันจะจบอยู่แล้วเชียวบอกปฏิเสธเราซะงั้นนะครับมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะซึ่ง บางครั้งอาจจะไม่ได้มาจากเราอาจจะเป็นแบบตัวตัวเขาแล้วก็ระวัง ถูกรัดเอาเปรียบด้วยนะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องของสุขภาพก็เช่นกันนะถ้าขึ้นไพ่แบบนี้ปุ๊บเนี่ย ให้ใส่ใจเนี่ยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับคนที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ อ่าเขาเรียกว่า โรคประจำตัวนะมะเร็งความดันเบาหวานนะครับมันก็จะกำเริบแบบนี้แล้วก็ข่าวร้ายนะครับไพ่แบบนี้มันไม่ค่อยดีนะ จริงๆไม่อยากจะลงลึกเลยนะครับข่าวร้ายนะครับ หรือบางเหตุบางอย่างให้สูญเสีย เสียเงินเสียทรัพย์นะอาจจะเสียญาติอาจจะเป็นข่าวอะไรแบบนี้นะครับเออแล้วก็ หากเจ็บป่วยอยู่นะก็ นะญาติเจ็บป่วยอยู่หรือตัวเราเจ็บป่วยอยู่มันมันดูจะ สุดๆแบบนี้ดังนั้นนะครับใส่ใจสุขภาพตัวเองให้มากๆด้วยท่านนะเออนะความรักนะครับ ใครก็ตามที่มีความรักอยู่ช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นปัญหาเหมือน เหมือนคนถูกทิ้งเหมือนเป็นเหตุให้ห่างเหินนะครับ อ่าหรือแบบ ความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะครับมือที่สามโผล่มาเคลียร์ไม่ขาดอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นความรัก จะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ดังใจนะครับและอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเศร้าๆดูไม่ชัดเจนดูคลุมเครือนะครับแบบนี้นะ รักใครชอบใครนี่เขาก็ยังไม่ตอบรับ ได้ดีนะ โอเคครับก็ขอสรุปสัปดาห์นี้กลุ่มคนวันอาทิตย์ การงานไม่ดีนะครับระวังมีปัญหาด้านการงานนะครับแบบนี้ การเงินก็เช่นกันนะการเงินทรัพย์สินจะไม่ค่อยดีมันบางครั้งอาจจะเป็นเหตุให้เสีย นะครับแบบนี้นะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะครับขึ้นแบบนี้ก็ต้องระแวดระวังนิดนึงนะแล้วก็เรื่องของความคดีให้ระแวดระวังนะครับสุขภาพก็ต้องระวัง ดังนั้นนะในสัปดาห์นี้นะครับ ให้เรานะทำ ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าเป็นปกติของเรานะไม่ต้องนอกลู่นอกทางไม่งั้น มันจะไม่ดีแล้วการที่จะไปพูดคุยไปตกลงเรื่องราวสำคัญอะไรก็ตามที่อยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะกลุ่มคนวันอาทิตย์นะไม่แนะนำทุกท่านนะ ไม่แนะนำเพราะขึ้นไพ่ลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับเออแล้วก็ควรนะ ทำบุญบริจาคนิดนึงนะครับอาจจะเป็นแบบ เสื้อผ้านะหรือแบบเงินอะไรแบบนี้นะครับก็คือส่งต่อให้คนอื่นจะเป็นอะไรที่แบบเป็นการแก้เคล็ดนะครับอ่ะดังนั้นก็อยู่ในความไม่ประมาทนะครับฟังไว้ไม่ต้องตกใจนะครับขึ้นแบบนี้ขอให้เรา มีความระมัดระวังใส่ใจคูณสองนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนอกลู่นอกทางแล้วนะโอเควันอาทิตย์ผมก็ ไม่อยากจะอะไรเยอะนะครับอ่าแล้วก็ให้ระวังช่วงขานะขาขาข้อเท้านะแล้วก็ พวกลำไส้ใหญ่นะแล้วก็ ระบบสืบพันธุ์กระดูกฟันระบบประสาทนะครับโอ้มันเยอะ จริงๆไม่ต้องลงเนาะนะครับนะ ประมาณนี้นะก็ เตือนนะเรื่องของการเงินและทรัพย์สินด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเลยเนาะนะครับ วันจันทร์ครับมาดูกันซิว่า สัปดาห์นี้ นะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมนะเราฟังไว้ เพื่อเป็นแนวทางท่านนะนะครับ วันจันทร์นะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมหกแปดวันจันทร์ นะครับ โอเควันจันทร์นะได้ไพ่ The Empress นะครับตัวนี้มันมันเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่า อยู่ในกลุ่มไพ่ที่ดีมากๆนะนะทุกท่านนะมันเป็นความหมายในเชิงบวกหมดเลยนะครับผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์แบบนี้นะครับทำอะไรก็แบบเหมือนจะขึ้นนะนะมันมันไม่เหมือนจะขึ้นแล้วมันขึ้นเลยแหละในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอ่าเราเป็นไพ่ผู้หญิงแบบ มันสมบูรณ์ทุกอย่างนะแล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มนะถ้าใครที่กำลังลุ้นกันตั้งครรภ์ข่าวดีในเรื่องของ อะไรบางอย่างมันไปมันไปได้กว้างนะครับตัวนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องการเงินการงานนะครับการใช้ชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้นะมีปัญหาก็จะมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรแบบนี้นะครับลุ้นรอสิ่งใดก็ตามแต่ มักเป็นแบบนั้นนะดังนั้นนะคนวันจันทร์นะครับในสัปดาห์นี้ต้องทักนี้นะครับนะ ถ้าคุณกำลังหาที่ที่แบบอยู่นะก็จะได้เจอที่แบบถูกใจ สุขกายสบายใจนะครับมันถูกใจเลยแหละนะครับนะแล้วก็ เรื่องของเงินนะครับ Empress เนี่ยเป็นไพ่การเงินจัดอยู่ในไพ่การเงินที่ดีนี่อีกหนึ่งใบนะไพ่ไพ่ใบนี้นะครับอ่าแล้วก็ เรื่องของการงานงานก็จะเติบโตนะครับคิดอ่านวางแผนสิ่งใดมันจะเป็นขั้นเป็นตอนแบบนั้นนะแล้วก็ จบดีประสบความสำเร็จอะไรก็ตามที่ทำในสัปดาห์นี้นะนะครับดังนั้นนะกลุ่มคนวันจันทร์เนี่ยอย่ารอช้านะครับแล้วก็ ท่านชายนะมีโอกาสนะนารีอุปถัมภ์นะครับสุภาพสตรีก็เช่นกันนะครับทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนขึ้นนะในช่วงสัปดาห์นี้ลุ้นงานได้งานคนที่นะไปคุยเรื่องเงินกำลังทำเงินทำยอดอยู่สัปดาห์นี้ทำออกมาได้ดีนะครับแบบนี้จะเรียกว่ายังไงดีเป็นสัปดาห์ที่สดใสของ กลุ่มคนวันจันทร์นะนะครับเออดังนั้นนะครับสัปดาห์นี้ของกลุ่มคนวันจันทร์นะ เรามีแผนมีแผนอะไรก็ตามแต่นะครับเราจะเป็นเรื่องของงานนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับ เรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวความรักนะ ถ้าอะไรก็ตาม ที่มันจบภายในสัปดาห์นี้ต้องทำไปในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าออกมาดีแน่แล้วพ่อค้าแม่ขายนะครับนักธุรกิจนะครับเซลล์นะแบบนี้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการเงินนะดังนั้นจะพูดว่า งานดีเงินดีบางคนพ่วงด้วยความรัก นะมีโชคกับความรักนะได้คู่รักนะหรือมีข่าวดีกับคนรักอะไรแบบนี้นะครับเออโอเคเนาะนะครับแต่ณวันจันทร์ก็ ไม่มีอะไร เจาะลงไปลึกนะครับนะมันก็ไม่ได้ยาวงั้นนะเอา เอาเอาแบบรู้เรื่องเนาะนะครับนะสรุปวันจันทร์ดีไม่ดีดีแน่นอน ตั้งใจทำอะไรอยู่ขอให้ทำให้เต็มที่สุดๆนะคุณมุ่งอะไรคุณก็จะสำเร็จเรื่องนั้นนะครับในสัปดาห์นี้นะวันอังคารครับยี่สิบสี่ถึงสามสิบสิงหาคมมาดูวันอังคารกันบ้างเป็นยังไงนะครับ วันอังคารนะไพ่สเตรนนะครับ ผู้หญิงกับสิงโตผู้หญิงแหกปากสิงโตบางตำราเนาะนะครับตัวนี้มันเป็น อุปสรรคเป็นเป็นความเหนื่อยมันไม่ง่ายนะ แต่ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีนะคุณจะมีเทคนิคของคุณ มารยาเล็กน้อยนะแบบนี้ก็เรียกว่า จะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จต้องมีจริตจักร้านนะครับนะของผู้หญิงนะท่านชายนะเปรียบเสมือนสิงโตนะครับไพ่แบบนี้เนาะนะอ่าแล้วก็มีผู้หญิงควบคุมอยู่ดังนั้นนะครับตามรูปหน้าไพ่หรือความหมายของมันเนี่ยก็คือว่าเรานะถ้าเราเป็นสุภาพสุภาพบุรุษนะหรือแบบ จิตใจเป็นบุรุษแบบนี้นะ หากคุณเนี่ยจะไปขัดแย้งกับผู้หญิง นะหรือคนที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงระวังคุณจะแพ้ภัยเขานะดังนั้นนะเรื่องของการจะไปขัดแย้งอะไรก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้ขอให้เรางดงดลงนะครับเออเพราะว่ามันไม่ส่งผลดีนะฮะตามตามตามรูปไพ่และความหมายมันเนาะนะครับ ดังนั้นนะเราแปรเปลี่ยนอย่างอื่นนะก็คือเป็นมิตรคุยกันให้ดีแบบนี้นะครับให้เขาเอ่อเรียกว่าเหมือนเป็นตัวสะพานต่อยอดทำให้สิ่งที่เรามุ่งมั่น ตั้งใจทำออกมาได้ดีนะองค์รวมคนวันอังคารเนี่ยคือสัปดาห์นี้เหนื่อยนะการเงินก็เช่นกันนะเงินนี่ก็หมุนเป็นระวิงนะครับแบบนี้แต่การงานเนี่ยเหนื่อยแต่ทำออกมาแล้วจบสัปดาห์แล้วเราก็ภูมิใจเออหายเหนื่อยนะครับแบบนี้เรียกว่ามีความสำเร็จอยู่ในอุปสรรคจะพูดอย่างนี้เนาะนะครับนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับการปวดตามร่างกายไหล่หลังเอวนะครับ พวกม้ามพวกปอดอะไรกัน ทรวงอกราวนมตัวสตรีนะนะครับบางคนก็อาจจะเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกอะไรแบบนี้นะครับก็เตือนนิดหนึ่งนะ ถามว่าสัปดาห์นี้ มันหนักหนาไหมสำหรับกลุ่มคนวันอังคารจริงๆมันไม่ได้หนักนะมันเป็นแค่อุปสรรคเป็นความยาก เป็นสิ่งที่ไม่ได้มาแบบโชคช่วยเป็นสิ่งที่ต้องวางแผนเป็นสิ่งที่ต้องตื้อเป็นสิ่งที่ต้องทนหน่อยนะครับ ในทุกๆด้านนะครับเรื่องการงานนะตามที่บอกนะครับมันต้องมันจะมีอุปสรรค อย่าไปยอมแพ้นะครับถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นหน่อยจบสัปดาห์มันก็ออกมาในเรื่องของการเงินนะมันจะตึงมือนิดนึงนะครับดังนั้นบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีนะเรื่องของคนค้าคนขายธุรกิจนะครับสัปดาห์นี้ก็จะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงแต่มันก็ไปของมันได้เรื่อยๆนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเลขหรือเงินน่ะมันไม่ถูกใจนะครับเพราะว่ามีเหตุให้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของ เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายแฝงอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับเรื่องของความรักนะครับ สัปดาห์นี้นะ หาก คนมีคู่คนมีแฟนนะก็จะมีอุปสรรคขัดแย้งกันนิดนึงนะแต่ท่านชายนะก็จะยอมยอม แฟนนิดนึงส่วนคุณผู้หญิงก็อาจจะจับพิรุธจับผิดอะไรบางอย่างได้ก็เลยคุมนะ คุมเข้มคุมอะไรหน่อยแบบนี้ส่วนคนโสดก็ยัง ไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะท่านนะนะครับโอเคก็ วันอังคารก็น่าจะประมาณนี้หลักๆก็คือเหนื่อยหน่อยติดขัดนิดนึงไม่ราบรื่นนะต่อมาครับวันพุธครับ ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสิงหาคมวันพุธครับ สามเหรียญนะครับโชคการเงินจากการงานนะครับ อ่าแบบนี้นะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้สามเหรียญเนี่ยมันเป็นโชคการเงินจากการงานนะครับทำงานได้ง่ายเงินดีนะครับพวกนายหน้า พวกเขาเรียกว่าทำงานแล้วมีคอมมิชชั่นมีส่วนต่างอันนี้จะดีพ่อค้าแม่ขายกำลังรอสัญญงสัญญากำลังเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างมันเป็นผลดีนะนะครับแบบนี้ได้เงินตกเบิกเงินประกันเงินค้างจ่ายนะครับแบบนี้หรือกำลังได้โปรเจกต์ใหม่ได้งานใหม่ได้ทุน นะครับอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นกลุ่มคนวันพุธสัปดาห์นี้นะครับถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ทำมาค้าขึ้นนะนะให้สามเหรียญนะครับคุณกำลังรองานใหม่คุณจะได้งานใหม่คุณกำลังรอคนที่จะมาลงทุนกับคุณคุณกำลังรอแบบหุ้นส่วน กำลังจับคนนี้มาซื้อมาขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับสัปดาห์นี้มันดีดังนั้นนะเรื่องของการเจรจาการไปคุยนะครับไปคุยเรื่องงานคุยเรื่องการเงินนะครับไปต่อรองไปตกลงต่างๆนานามันจะออกมาดีนะสามเหรียญมันความหมายคือโชคการเงินจากการงานโชคการติดต่อโชคการพูดคุย นะแสดงว่ามันต้องไปทำอ่ะมันไม่ได้แบบนั่งเฉยๆนะครับการติดต่อการพูดคุยการค้าการขายอันนี้จะเด่นมากเลยสำหรับคนวันพุธนะ เอ่อการเงินนี่มันมาดีแหละนะครับเรื่องของการงานคนลุ้นงานใหม่จะได้งานใหม่ นะลุ้นโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ยสัปดาห์นี้รู้เรื่องนะครับ อ่าบางคนเนี่ยมันไปเด่นเรื่องของความรักด้วยบางคนไปเด่นเรื่องของการขึ้นตำแหน่งนะครับ อาจจะพูดยังไงดีไม่ต้องอาจจะไม่ขึ้นตำแหน่งอาจจะเป็นข่าวดีจากงานพูดอย่างนี้ก่อนเนาะนะโชคงานอะไรแบบนี้นะครับบางทีแฝงมาในรูปแบบของเงินหรือความรัก แฝงมาด้วยนะครับดังนั้นวันพุธครับ พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับสรุปสัปดาห์นี้วันพุธนั้นดีนะ ใครก็ตามกำลังจะติดต่ออะไรเนี่ยรีบนะครับนะ หลังจะไปคุยงานจะไปคุยเงินเนี่ยเต็มที่เลยสัปดาห์นี้คนวันพุธเนี่ยบอกเลยว่า เห็นผลดีนะการเงินก็ดีสำหรับคนที่ ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการเงินนะโดยเฉพาะคนทำการค้าการขาย นายหน้าอะไรแบบนี้ทุกท่านนะเออประมาณนั้นนะครับวันพุธยินดีด้วยนะครับต่อไปวันพฤหัสครับ สัปดาห์นี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมวันพฤหัส โอ้นะครับ หนึ่งเหรียญนะหนึ่งเหรียญเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหวยออกเนาะนะครับหนึ่งเหรียญนี่จะเป็นแบบ เป็นไพ่การเงินที่เรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนโชคเหมือนข่าวดีท่านนะ เงินปันผลนะสำหรับคนที่แบบรอแล้วเรียกว่ายังไงดีเงินที่พึงได้นะครับข่าวดีอาจจะเป็นเรื่องของ เราไปลงทุนไว้นะเราไปหย่อนเงินลงทุนไว้แล้วได้อะไรแบบนี้ทุกท่านนะ หรือนะได้ของฝากของขวัญที่ถูกใจ บางคนเป็นข่าวดีงานมงคลก็ได้นะครับ ได้ของแพงๆหรือว่าของถูกใจเนาะนะครับ ได้ส่วนแบ่งได้เงินนะทำมาค้าขึ้นได้ของแพงของถูกใจอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในกลุ่มคนวันพฤหัสถ้าถามว่าทำมาค้าขึ้นไหมทำมาค้าขึ้นนะครับขึ้นแบบนี้นะเรียกว่า ยิ้มออกนะ เด่นในเรื่องของการเงินทรัพย์สินนะครับแบบนี้นะวันพฤหัสนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณ มุ่งกับงานคุณก็จะมีข่าวดีกับงานถ้าคุณสนใจงานใหม่ คุณก็จะได้งานใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าคุณกำลังลุ้นนะครับ เงินตกเบิกเงินประกันเงินค้างจ่ายเงินที่เพิ่งเป็นของเรา นะครับทำมาค้าขายอยู่ลุ้นตัวเลขนะครับจะได้มาบางคนอาจจะเป็นแบบ อยู่ดีได้เงินลาภลอยนะครับเหตุให้ได้ทรัพย์ เหตุให้ได้ข่าวดีต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะบางคน ได้แฟนบางคนได้ข่าวดีจากแฟนนะครับบางคน มีงานเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้ทุกท่านดังนั้นกลุ่มคนวันพฤหัส หลักๆเด่นๆสัปดาห์นี้คุณจะยิ้มออกนะครับบางคนเป็นเรื่องเงินนะครับบางคนเป็นเรื่องงานตามที่บอกนะทุกท่านนะบางคนอาจจะเป็นแบบ โชคเป็นทรัพย์เป็นเงินเป็นของเป็นคนอะไรแบบนี้นะเป็นงานใหม่นะเป็นทำงานง่ายๆเงินดีอะไรแบบนี้ทุกท่านนะเป็นแก้แหวนเงินทองอะไรแบบนี้ทุกท่านดังนั้นกลุ่มคนวันพฤหัสนะ คุณไม่ต้องห่วงในเรื่องงานมันก็ไปได้เรื่อยๆแหละนะครับ แต่จบสัปดาห์คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้ดีเว้ยเฮ้ยนะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องข่าวดีต่างๆนานานะทุกท่านนะโอเคนะมันไม่เจาะลงไปลึกนะครับมันจะยืดเยื้อมันจะยาวอ่ะวันศุกร์ครับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสิงหาคมศุกร์ วันศุกร์นี้ต้องระวังนิดนึงนะสมบัติทรัพย์สินเงินทองนะครับของรักของหวงมันจะหลุดลอยไปหรือสูญหายชำรุดสูญหาย ระวังทรัพย์สินนะครับ ลืมหายถูกยกเขา นะ กำลัง จะลงทุนอะไรบางอย่างกำลังสนใจอะไรบางอย่างที่ต้องใช้เงินคุณจะได้ของไม่ถูกใจนะ แล้วก็ระวังนะครับขาดทุนด้วยนะดังนั้นนะสัปดาห์นี้คนวันศุกร์จะซื้อจะขายสิ่งใดดูให้ดีมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นให้ระวังเรื่องของการเงินและทรัพย์สินครับคนทำงานอยู่ก็ต้องระวังเรื่องงานอาจจะมีปัญหาถึงขั้นปลิวออกจากตำแหน่งนะครับหรือ อย่างน้อยก็ถูกแรงกดดันนะครับแบบนี้ดังนั้นน่ะ คุณทำอะไรอยู่นะขอให้รอบคอบอย่าด่วนถ้าด่วนคุณจะพลาด นะครับถ้าเป็นเรื่องงานเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องทรัพย์สินการเงินการลงทุนเป็นไปได้ควรงดนะครับแต่ว่าคุณจะ ทำก็ตามตามตามใจคุณนะแต่ว่าในความหมายของนักพยากรณ์หรือไพ่มันขึ้นเราก็เตือนว่าสัปดาห์นี้การเงินทรัพย์สิน นะครับ ของรักของหวงไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ มันจะเป็นเหตุให้หลุดลอยไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่แหละทุกท่านนะแต่ในวันศุกร์ครับอยู่ในความไม่ประมาทนะ จอดเอาเงินไปหยอดตู้บริจาคสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะนะครับแก้เคล็ดนะครับ อ่าวันศุกร์เนี่ยระวังเรื่องปัญหาเรื่องการเงินระวังเรื่องปัญหาเรื่องการงานนะครับระวังปัญหากับคู่ครองคนรักนะ แบบนี้ระวังถูกกดดันเรื่องงานนะครับ การเงินสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีทำมาค้าขายไม่ค่อยดีถ้าคุณขายดีก็จะเป็นเหตุให้ทรัพย์ ทรัพย์ชำรุดผุพังสูญหายนะลืมยกเขาอะไรแบบนี้ถูกโกงต้องระวังนะครับนะเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์นะลุ้นงานใหม่อย่างไม่ได้นะครับนะแบบนี้ระวังเจ็บตัวด้วยนะระวังเจ็บขาเจ็บหัวอะไรแบบนี้ระวัง เจ็บแค่ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุเล็กน้อยต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะสรุปวันศุกร์สัปดาห์นี้ดีไม่ดีให้คุณระวังเรื่องของทรัพย์สิน ระวังของหวงนะไม่ว่าจะเป็นแบบของหวงทางใจ ของหวงทางกายอะไรแบบนี้นะเป็นคนเป็นของอะไรแบบนี้ทุกท่านนะโอเคนะครับนะประมาณนี้ทุกท่าน สุดท้ายวันเสาร์ครับเสาร์ดีไม่ดีนะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมวันเสาร์ The Magician นะครับ วันเสาร์เนี่ยโชคการติดต่อโชคการงานถ้าคุณกำลังจะเริ่มโครงการใหม่ๆกำลังสนใจงานใหม่กำลังจะไปคุยกำลังจะไปค้ากำลังจะไปขายกำลังจะไปตกลง กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าหากเคยผิดพลาดมา กำลังจะไปดูงานไปดูธุรกิจคุณจะได้นะครับนะ ว่าจะใกล้ไกลต่างประเทศในประเทศอะไรแบบนี้ดีหมดนะครับแต่ระวังนิดนึงนะคุณอาจจะฟุ้งซ่านนิดนึงคิดเยอะนะครับแบบนี้แล้วก็ระวังเจ็บคอไอแห้งๆนะอ่าเรื่องวิตกจริตนะครับมันก็จะเข้ามาแทรกเพราะว่าเป็นช่วงใช้สมองเยอะ ดังนั้นนะผ่อนคลายนิดนึงจะดีนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะ อ่าวันเสาร์ถามว่าดีไม่ดีขึ้นแบบนี้ดีนะถ้าคุณกำลัง จะไปอยู่ที่ใหม่สนใจงานใหม่ สนใจธุรกิจใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ไปอยู่ต่างประเทศ กำลังไปคุยงาน กำลังจะไปติดต่อ กำลังจะ ไปซื้อสิ่งนี้นะครับบอกเลยว่าทำมาค้าขึ้นดังนั้นกลุ่มคนวันเสาร์สัปดาห์นี้อย่ารอช้าโชคการเงินนะครับโชคงานนะงานคุณก็ได้บางคนทั้งเงินทั้งงาน โชคการติดต่อโชคการเดินทางนะครับแบบนี้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะเป็นแบบนี้ มันเป็น สมองเป็นแผนเป็นความคิดของคุณด้วยแล้วก็ โชคเข้ามาเสริมดังนั้น จะทำอะไรก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้ เต็มที่เลยนะครับทำออกมาได้ดีแน่นอนก็ขอจบการพยากรณ์การทำนายดวงประจำสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ทุกท่านนะ ฝากติดตามกันด้วยแหละนะครับก็กลับมานะทำนายคลิปอัปเดตคลิปนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมของลูกสาวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ทำนะแต่ว่าช่วงนี้ลูกสาวไปโรงเรียนนะครับสวัสดีครับทุกท่านเจอกัน สัปดาห์หน้าบ๊ายบายครับ